วัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็หลังจากประกาศผลสอบกพภาคกสองห้าหกเจ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ครูก็มาทำคลิปนี้เป็นบทวิเคราะห์สั้นๆ เพื่อเป็นประโยชน์กับนักเรียน ไม่ว่านักเรียนจะสอบผ่าน หรือนักเรียนจะสอบตก เดี๋ยวมาฟังบทวิเคราะห์สั้นๆจากครู บทวิเคราะห์วันนี้มีอะไรบ้าง รับรองเป็นประโยชน์แน่นอน หัวข้อที่หนึ่ง มีนักเรียนคิดว่าคนสอบผ่านแค่มีมีหลายๆคนบอกว่าแค่ แต่จริงแค่นี้ก็เยอะแล้วเนาะอ่ะ มีคนสอบผ่านกพ เจ็ดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าเยอะเนาะ แต่จริงๆแล้วอันนี้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องหรือเป็นข้อมูลที่ผิด เดี๋ยวมาฟังครู เราต้องมีหลักการคณิตศาสตร์ที่ถูกต้อง เราต้องเข้าใจสถิติที่ชัดเจน โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ผู้สอบผ่าน เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี้ยเป็นข้อมูลที่ถูกต้องหรือไม่ถูก โอเคนะครับ ต่อมาเคยเจอเหตุการณ์นี้ไหมครับ มีนักเรียนคอมเมนต์มาบอกครูเพียบเลย ตอบไม่ตรงเฉลยกับคนอื่นเลย แต่สอบผ่าน ทำไมอะครับ เป็นเรื่องปกติ ครูบอกนักเรียนแล้วครับ การตอบไม่ตรงกับคนอื่น มันไม่ได้แปลว่าเราจะสอบตก หลายๆคนสอบผ่าน ถูกไหมครับ ต่อมาครับ ถ้านักเรียนเป็นผู้สอบผ่านล่ะ ผ่านแล้วนักเรียนต้องทำยังไง เพื่อบรรจุ โอเคไหมครับ แล้วคนที่สอบตกล่ะ จะต้องทำอย่างไรเพื่อจะสอบผ่านในอนาคต ฟังคำแนะนำ ฟังบทวิเคราะห์สั้นๆ คลิปนี้มีทุกอย่าง แล้วก็เป็นการแสดงความยินดีกับนักเรียนด้วย แล้วก็เป็นการให้แนวทางกับคนที่สอบตกด้วยนะครับ เดี๋ยวมาฟังกัน เริ่ม ผู้สอบผ่าน เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ผู้สอบผ่าน เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นข้อมูลที่ถูกต้องหรือไม่ ครูตอบตรงนี้นะ เป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง นักเรียนฟังครูสอนแล้วนักเรียนเข้าใจ นั่นเองครับ ในปีนี้สำนักงานกพแจ้งแค่นี้นะครับ แจ้งผู้สอบผ่าน สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน แล้วอันนี้ผู้ผู้สมัครนะครับ หมายถึงว่าผู้สมัครเข้ามาในระบบนะครับ ผู้สมัครในที่นี้ก็คือทั้งหมดใช่ปะ ผู้สมัครทั้งหมดเลยนะครับ ผู้สมัครทั้งหมดในรอบ paper ก็คือ สามแสนแปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยหก คน น่าจะประมาณนี้ใช่ไหมครับนักเรียน ดังนั้นนักเรียนจับ เทคนิคการคิดเปอร์เซ็นต์ง่ายๆเนาะ จับผู้สอบผ่านหารผู้สมัครทั้งหมดคูณหนึ่งร้อย นักเรียนจะได้ตัวเลขกลมๆออกมา เจ็ดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้ใช่ไหมครับ นักเรียนคิดว่าถูกหรือเปล่าครับ คำตอบคือไม่ถูกสักทีเดียวนะครับ นักเรียนคุ้นๆปะ ผู้สมัครนี่ก็คือผู้สมัครทั้งหมดปะ ผู้สมัครนะครับ แต่มาดูครับ ผู้สมัครทั้งหมดก็คือ สามแสน กว่าคนใช่ปะ นี่คือในระบบนะครับ สามแสน กว่าคน ถูกปะ แต่ผู้เข้าสอบจริง นักเรียนรู้ใช่ไหมครับ ผู้เข้าสอบจริงเนี่ย มันเกิดเหตุการณ์ว่า คนขาดสอบเยอะ อันเนื่องมาจากหลายๆคนอาจจะสอบผ่านในรอบอื่น เช่นกรอบ e-exam กพิเศษ คนอื่นมีภาคกแล้วไงครับเขาก็เลยไม่มาสอบแล้วมันเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมในบางพื้นที่ทำให้หลายๆคนไม่มาสอบมีนักเรียนหลายๆคนแจ้งครูว่าบางห้องมีคนเข้าสอบแค่ครึ่งห้องนะครับบางห้องน้อยกว่าครึ่งห้องอีกถูกไหมครับดังนั้นผู้เข้าสอบจริงเนี่ยผู้เข้าสอบจริงเนี่ยมันน้อยครับน้อยกว่า น้อยกว่าเลขไหนครับน้อยกว่าเลขเนี้ย น้อยกว่า สามแสนแปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยหก คน ผู้เข้าสอบจริงน้อยน้อยกว่านี้ไม่ใช่เท่านี้ดังนั้นถ้านักเรียนลดจำนวนผู้เข้าสอบลงไปถูกเปล่าเพราะว่าอะไร นักเรียนโดดสอบอ่ะมันก็นับเป็นผู้สอบตกอยู่แล้วใช่ปะ ดังนั้นเราจะเอาตัวหารผู้เข้าสอบทั้งหมดไม่ได้ เพราะผู้เข้าสอบทั้งหมดมีหลายๆคนไม่ได้เข้าสอบครูพูดนี้เข้าใจปะผู้ไม่เข้าสอบก็จะถูกสอบตกโดยอัตโนมัติทั้งๆที่เขาอาจจะไม่สอบตกก็ได้ถูกไหม ดังนั้นหลักการคิดที่แท้จริงอ่ะมันจะต้องเอาผู้ผ่านหารผู้เข้าสอบจริงซึ่งผู้เข้าสอบจริงอ่ะน้อยกว่านี้ครูพูดนี้เข้าใจไหมดังนั้นตัวเลข เจ็ดจุดสองสี่ เจ็ดจุดสี่สอง เนี่ยมันน้อยกว่าความเป็นจริงนะน้อยกว่าความเป็นจริง ถ้าคำนวณตามหลักความเป็นจริงครับคำนวณตามหลักสถิติที่แท้จริงก็คืออะไรครับ นักเรียนเอาผู้สอบผ่านใช่ปะครูแนะนำง่ายๆเอาคนผ่านหารคนเข้าสอบนะ และคูณได้ร้อยใช่ปะคูณร้อยอ่ะครูเขียนสั้นๆนักเรียนเอาผู้ผ่านหารผู้เข้าสอบจริงนะไม่ใช่ผู้สมัครนะเอาผู้ผ่านหารผู้เข้าสอบคูณร้อยตัวเลขเนี่ยมันจะมากกว่า เจ็ดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ เยอะมาก เผลอๆอาจจะถึง สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าถูกปะดังนั้นนักเรียนรู้ไหมครับครูสรุปครับ หวังว่าคลิปครูจะทำให้เรียนเข้าใจคณิตศาสตร์ที่แท้จริงสรุป ปีหกเจ็ดเนี้ยผู้ผ่านกพหกเจ็ดมหาศาลนะครับหรือพูดขำๆคืออาจจะมากกว่าปีอื่นๆเลยก็ได้ ขนาดเอาผู้เข้าสอบทั้งหมดหารน่ะมันยังได้ เจ็ดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ เลยถูกปะแต่ถ้าเอาผู้เข้าสอบจริงๆที่ไม่ใช่ผู้สมัครใช่ปะ ผู้ผ่านหารผู้เข้าสอบจริงอ่ะผู้เข้าสอบจริงก็แปลว่าหักคนที่ขาดสอบออกไปเอาผู้เข้าสอบจริงๆอ่ะ ผู้เข้าสอบจริงๆทุกคนนะครับ สอบผ่านเยอะมากนะครับเนี่ย เอาผู้ผ่านหารผู้เข้าสอบจริงๆไม่ใช่ผู้สมัครนะผู้สมัครหลายๆคนไม่เข้าสอบเนี่ยเข้าใจป่ะ สถิติจะต้องคิดจากผู้ผ่านหารผู้เข้าสอบจริงคูณร้อยตัวเลขยังไงยังไงมันจะมากกว่า เจ็ดจุดสี่สอง เผลอๆถึง สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ดังนั้น ตัวเลขจริงๆนักเรียนมากกว่านี้นะครับเพราะตัวเลขนี้นักเรียนคิดเองสำนักงานกพไม่ได้ประกาศนะครับว่าผ่านกี่เปอร์เซ็นต์ถูกปะ ตัวเลขนี้นักเรียนคิดเองก็คือนักเรียนเอาผู้สมัครเอาไปหารไงจริงๆคิดอย่างนี้ไม่ได้ต้องเอาผู้เข้าสอบจริงๆไปหารนักเรียนจะได้ตัวเลขที่มากกว่า เจ็ดจุดสี่สอง และผู้เข้าสอบผ่านปีนี้มากสุดๆเลยครับเนี่ยคนสอบผ่านมากมหาศาลโอเคนะเคลียร์กันแล้วนะครับต่อมาตอบไม่ตรงกับเฉลยคนอื่นตอบไม่ตรงเขาเฉลยกันเนี่ยตอบไม่ตรงแต่ดันสอบผ่าน ครูบอกเลยเป็นเรื่องปกติครับหลายคนเจอหลายคนคอมเมนต์มาบอกครูเพราะว่าการเฉลยนักเรียนต้องเข้าใจว่าสำนักงานกพไม่ได้ปล่อยเฉลย เฉลยไม่ได้เกิดจากสำนักงานกพเฉลยไม่ได้เกิดจากกรรมการเฉลยเป็นการที่นักเรียนจำออกมาแล้วทำเฉลยขึ้นมาเองเฉลยอาจจะเป็นโจทย์ขาดขาดเกินเกินไม่สมบูรณ์ ซึ่งทำให้เฉลยผิดก็ได้ถูกก็ได้แล้วแต่ หรือข้อที่เป็นดอกเบี้ยเนี่ยเถียงกันมั่วไปหมดดอกเบี้ยเนี่ยมันอาจจะทบต้นหรือไม่ทบต้นก็ได้มันมีหลักการอยู่สองแบบถูกปะโจทย์จำมากันถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ที่ครูสอนถ้าโจทย์ไม่ได้บอกคำนวณดอกเบี้ยก็ไม่ต้องถ้าโจทย์ไม่บอกทบต้นก็ไม่ต้องทบต้นไงแต่ก็มาเถียงกันก็ไม่ว่ากันแล้วแต่เช่นโจทย์ดอกเบี้ยเนี่ยครับมันก็ตอบได้หลายแบบถูกปะ ใครไปตัดสินว่านักเรียนผิดนักเรียนอาจจะไม่ได้ผิดก็ได้ไงครับคนไม่ทบต้นถูกก็ได้ ครูย้ำเสมอถูกไหมเพราะว่าโจทย์ไม่ได้บอกให้ทบต้นถูกไหมอีกอย่างหนึ่งอุปมาอุปไมยบางข้อกำกวมตอบได้หลายแบบก็ได้เช่นกันนี่จึงเป็นเหตุผลว่าเวลานักเรียนตอบไม่ตรงเฉลยเนี่ยไม่ต้องตกใจเพราะการเฉลยกันเองไม่มีผลใดๆทางการสอบ ไม่ได้เป็นตัวตัดสินครับ นักเรียนจะต้องรอผลสอบเท่านั้นเป็นตัวตัดสินบอกครูได้ครับหลายๆคนเจอเหตุการณ์นี้ใช่ไหมตอบไม่ตรงเพื่อนตอบไม่ตรงเฉลยกับเพจแต่เราสอบผ่านเพื่อนสอบตกมีเยอะด้วยครูบอกแล้วนะครับ เฉลยเนี่ยมันเพียงแค่การเฉลยอาจจะถูกหรือผิดก็ได้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของนักเรียนเองของติวเตอร์เองซึ่งโจทย์ที่จำมาอาจจะขัดขัดกันเกินก็ทำให้เฉลยผิดได้หรือ คิดตีความกันผิดอาจจะคำนวณดอกเบี้ยหรือแบบไม่ทบหรือทบก็ได้มันก็ได้เหมือนกันถูกปะอุปมาอุปไมยบางข้อมันอาจจะกำกวมก็ได้เหมือนกันดังนั้นคำตัดสินไม่ใช่คำตัดสินของเพจไม่ใช่คำตัดสินของกันเอง เป็นคำตัดสินของกรรมการดังนั้นนักเรียนจะต้องรอผลจากกรรมการต่อให้นักเรียนตอบไม่ตรงคนอื่นนักเรียนสอบผ่านก็ได้โอเคนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกังวล ต่อมาคนสอบผ่านจะต้องทำอย่างไรเพื่อบรรจุราชการใช่ไหมครับคนสอบผ่านแน่นอนครับเข้าสอบภาคขอ เด็กก็ถามครูต่อว่าแล้วหางานภาคขอที่ไหนคำตอบครับครูสอนเทคนิคการหางานโอเคป่ะ เวลาเราจะสอบภาคขอเราจะเตรียมไฟล์ภาคขอฟรีๆจากที่ไหนครูสอนครับเทคนิคการหาไฟล์ฟรี เราหาไฟล์มาอ่านได้แบบฟรีๆนะครับใครจะสอบภาคขอแล้วนักเรียนจะได้ไฟล์ตรงประกาศและสามารถสอบผ่านภาคขอและลุ้นบรรจุราชการได้โอเคป่ะ พอนักเรียนสอบผ่านภาคขอเราจะเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์อย่างไรก็คือภาคขอกขคเข้าใจใช่ไหมครับดังนั้นคนผ่านกก็จะมาขอแล้วก็จะมาคอขึ้นบัญชีลุ้นบรรจุราชการการเตรียมตัวขอการเตรียมตัวคอครูสอนไว้หมดแล้ว แปะลิงก์ด้านล่างครับ มองไปที่ใต้คอมเมนต์ไปฟังครูสอนแล้วเนี่ยจะได้แนวทางการหางานภาคขอจะได้แนวทางการหาไฟล์มาอ่านแบบฟรีๆจะได้แนวทางการเตรียมตัวสัมภาษณ์ครับมองไปที่ใต้คอมเมนต์แปะให้หมดแล้ว ต่อมาคนสอบตกจะวางแผนอย่างไรคำตอบนักเรียนต้องทราบว่าเรายังมีกอพิเศษในปีหกแปดนะ เนี่ยรอบที่หนึ่งเนี่ยจะมาเร็วๆนี้แหละต้นปีเลย แล้วก็มีรอบสองรอบสามอีกถูกปะเรามีลุ้น เรามีกอ exam นะครับ ต้นปีเหมือนกัน เดี๋ยวกอ exam จะมาลุ้นต้นปี ก็มาดูกันถูกปะเนี่ย ต้นปีเนี่ยนักเรียนได้สอบได้แก้ตัวแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหม ต่อมากลางกลางปีก็อาจจะมีกอ paper ไงครับ แล้วก็ท้องถิ่นเราก็มีลุ้นอีกใช่ไหม คนสอบตกในปี หกแปด ยังมีหวังมากมายครับ โอเคนะ ดังนั้นนักเรียนแค่เตรียมตัวล่วงหน้าไว้ สอบมาถึงเร็วแน่นอน เราก็สอบทันเตรียมตัวพร้อมใช่ไหมครับ เดี๋ยวครูจะเริ่มติวให้นักเรียนตั้งแต่พรุ่งนี้เลย จนถึงวันสอบถูกไหมครับ ให้นักเรียนกดติดตามครูไว้ทุกช่องทางครับ เพจ Facebook YouTube กลุ่ม Facebook หรือ ไลน์ Open Chat อะไรก็แล้วแต่ พยายามติดตามครูทุกช่องทางนักเรียนจะไม่พลาด เดี๋ยวครูมาติวให้ฟรีๆ ดังนั้นปี หกแปด นักเรียนมีลุ้นทั้งกอพิเศษ มีลุ้นทั้ง e-exam ต้นปีเลยครับ แล้วก็ไปกลางปีก็มี paper ยังมีท้องถิ่นอีกถูกไหมครับ ดังนั้นอย่าสิ้นหวังสู้ต่อไปเรายังมีโอกาสโอเคนะครับ การสอบนักเรียนสามารถฟังการอัปเดตจากครู การติวนักเรียนสามารถฟังการอัปเดตจากครูติดตามครูได้ทุกช่องทางครูวางลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วนะครับ เป็นประโยชน์ต่อนักเรียนแน่นอนเนาะ ใครไม่รู้ว่ากอพิเศษคืออะไรครับ เดี๋ยวครูสอนไม่ต้องตกใจ ครูสอนไว้แปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์เหมือนกัน ผ่านนะ ต่อมาสุดท้ายครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้สอบผ่านครับ ก็ขอให้นักเรียนได้เป็นข้าราชการในอนาคตอันใกล้เนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการรีวิว ขอบคุณทุกเครดิตที่มอบให้ครู โอเคไหมครับ ครูสอนฟรี ค่าสอนก็เป็นกำลังใจดีๆจากนักเรียนที่มอบให้ครูนี่แหละ โอเคไหมครับ ดังนั้นขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่มอบให้ครูนะครับ ต่อมาผู้สอบตกไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องท้อ เตรียมตัวสำหรับปี หกแปด รอไว้เลยครับ นักเรียนได้สอบแน่นอนกอพิเศษรอบแรก เดี๋ยวก็มา e-exam ต้นปีอีกใช่ไหมครับ แล้วยังมีกลางปีอีก เรามีลุ้นกันทุกๆสนาม ดังนั้นติดตามครูไว้อัปเดตไปด้วยกันครับ สู้ไปด้วยกัน เรายังมีหวังอย่าท้อ นักเรียนมีโอกาสผ่านแน่นอนครับ ไว้เจอครูเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ